สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูอ่าเป็นสินค้าคุณภาพจาก Braun เยอรมนีนะครับ เป็นเครื่องโกนหนวดนะครับ Braun นะครับซีรีส์ห้านะครับ สินค้าผลิตประเทศเยอรมันนะครับ อ่าแต่ตัวนี้เป็นตัว China Version นะครับ ก็คือ ตัวหนังสือที่อยู่ข้างๆกล่องเนี่ยหลักๆ ก็จะมีเป็นภาษา China นะครับ แต่ก็มีเป็นภาษา อ่าอังกฤษเนี่ยควบคู่มาให้ด้วยนะครับ ก็ระบุว่า มันรายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ เพื่อการการสับสนนะครับ เป็นสินค้าคุณภาพผลิตประเทศเยอรมนีจาก Braun นะครับ ก็คือคุณได้ราคา สินค้าที่ราคาพิเศษ แต่มีคุณภาพเนี่ยเหมือนกันทั่วโลกหน่อยนะครับ ตัวนี้ ราคาพิเศษนะครับ จาก Braun นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับคร่าวๆกันเลย ตัวนี้เปิดกล่องออกมานะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีหลักๆก็ ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมีคู่มือนะครับ ก็ ใช้กันได้หลายโมเดลนะครับ คู่มือเล่มนี้ ก็มีภาษาอังกฤษควบคู่มาด้วยอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ใช้เนี่ย user ของเราเนี่ย ใช้งานได้ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัว เปิดฝากล่องออกมานะครับ ตัวนี้ ดูตัวเครื่องนะครับ มีกระเป๋ามาให้นะครับ เป็น เคสแข็งให้นะครับ อย่างดีเลยนะครับ จาก Braun เลย เปิดซิปออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องนะครับ เมื่อเราเอาไปชาร์จแล้วเนี่ย สามารถใช้งานได้เลยนะครับ มีระดับแบตเตอรี่บอกนะครับ เสียงก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ เปิดปิดเครื่องตุ่มนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกหัวนะครับ ปกติเนี่ยหัวก็คือจะ หมุนอิสระนะครับ ตัวนี้ เมื่อเราใช้งานเนี่ยก็คือ ปล่อยให้หัวเนี่ยหมุนอิสระขยับอิสระไปตามใบหน้าของเราได้เลยนะครับ ถ้าจะล็อก บริเวณที่ใดที่หนึ่งโกนก็ล็อกหัวตัวนี้ ด้านหลังเป็น ตัว trimmer นะครับ ตัวนี้ ตัดแต่งขนนะครับ Braun เขาค่อนข้างคิดมาอย่างดีแล้วนะครับ ตัวนี้เอาไปแต่งแต่งจรแต่งขนที่มันยาวๆเล็มขนอ่อนนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็คือจะ มีเหมือนวัสดุเป็นวัสดุยางสังเคราะห์นะครับ จับถนัดมือนะครับ ไม่ลื่นไม่หลุดนะครับ เวลาเราใช้งานอ่า เปียกๆมือลื่นๆมีสบู่มีสบู่เหลวอะไรพวกนี้ก็จับถนัดมือนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป อืมชัดเจนนะครับ Braun นะครับ เยอรมนีนะครับ ตัวนี้เป็นจุดชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูอ่า อุปกรณ์ตัวต่อไปที่ให้มานะครับ ตัวนี้ เป็นตัว Cleaning and Charger นะครับ Station นะครับ ก็คือมันชาร์จได้สองระบบนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นวิธีใช้ ของตัว station นี้นะครับ ด้านหลังเป็นตัวจุดชาร์จที่ชาร์จนะครับ ก็คือเอาที่ชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดนะครับ เสียบไอตัว ตัวตัวตัวน้ำยาเข้าไปทางช่องทางนี้นะครับ ตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก แล้วก็กดเปิดปิดนะครับ ตัวนี้เปิดปิดการใช้งานล้างหัวเครื่องนะครับ เวลาเราใช้งานก็คือเสียบลงไปที่ช่องนี้ อ่ะผิดนะครับด้านหลังนะครับ ให้ตัวเนี้ยสัมผัส จุดสองจุดเนี้ยสัมผัสกับด้านด้านอ่าด้านหลังนะครับ เป็นตัวเชื่อมกับ กระแสไฟของทาง station นี้นะครับ เสียบลงไป ปกติก็จะขึ้นเป็นไฟสถานะชาร์จให้นะครับ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จนะครับ ของยี่ห้อ Braun เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั่วโลกนะครับ เอาไปใช้ชาร์จโดยตรงนะครับ ก็คืออย่างที่บอกมันชาร์จได้สองระบบ station ด้วย หรือว่าชาร์จทาง หัวชาร์จโดยตรงนี่ได้เลยนะครับ หัวชาร์จสองขานะครับ ใช้บ้านเราได้เลยนะครับ ประเทศไทยใช้ได้เลย หรือทั่วโลกก็ได้นะครับ ตัวนี้ ร้อยถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตัวนี้ เป็นน้ำยาล้างนะครับทำความสะอาดหัวที่ให้มาหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมดก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ มีขายนะครับ หาซื้อสะดวกอยู่นะครับ เสียบเข้าไปเปิดฝาก่อนนะฮะ เสียบเข้าไปแล้วก็ กดปุ่มเครื่องให้เครื่องมันทำงานล้างทำความสะอาดนะฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของเครื่องด้วยนะครับ การใช้งานก็จะมั่นใจได้เรื่องความสะอาด ความปลอดภัยนะครับ ด้วย เครื่องล้างแล้วก็น้ำยาตัวนี้นะครับ น้ำยาแท้นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีเป็นแปรงนะครับ เอาไว้ปัดหัวปัด ปัดตัว หัวโกนหรือตัวเครื่องนะครับทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ ได้เลยทันที สินค้าเนี่ยคือเรารับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ มีปัญหาก็คือติดต่อทางร้านเพื่อแก้ไขได้เลยครับ ขอบคุณครับ